วันนี้เวลา 10:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ประจำปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นวันแรก โดยในช่วงเช้า ผู้แทนพระองค์ได้มอบปริญญาบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษา ในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประจำปี 2565 รวมจำนวน 2,683 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านการศึกษาไปปฏิบัติ โดยผลิตบัณฑิตที่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม มุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และตอบสนองต่อความต้องการของท้องถิ่นภาคใต้ เปิดดำเนินการสอนที่ครอบคลุมหลากหลายสาขาวิชา อาทิ ครุศาสตร์ ศิลปศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการจัดการ พยาบาลศาสตร์ นิติศาสตร์ การท่องเที่ยวและธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยยังให้ความสำคัญในการพัฒนานักศึกษา ทางด้านความสามารถทางวิชาการ และกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ ด้วยการฝึกปฏิบัติจริงผ่านการเรียนการสอนห้องเรียนชุมชน โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง รวมทั้งให้บริการวิชาการแก่ชุมชน ในพื้นที่บริการ 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดชุมพร และจังหวัดระนอง ตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในมหาวิทยาลัยให้ร่มรื่น สวยงาม เหมาะสมต่อการเป็นแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมให้นักศึกษาและบุคลากรได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ในช่วงบ่ายผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประจำปี 2565 รวมจำนวน 1,049 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้พัฒนา Soft Skills ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยการจัดเป็นรายวิชาในหลักสูตร การอบรม และการออกไปปฏิบัติในพื้นที่ชุมชน นอกจากนี้ได้จัดโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดยให้การอบรมเชิงปฏิบัติการแก่ครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 จำนวน 15 แห่ง ในพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดพัทลุง และจังหวัดตรัง เพื่อพัฒนาครูผู้สอนให้สามารถเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัด อันจะส่งผลในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป